สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันโบนัสสมิตาวัฒนาสุขค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้เข้าร่วมการอบรมการถ่ายภาพสินค้าประเภทผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทาง ETDA โดยอาจารย์ดรธนสารเสริมสุขมาแล้วนะคะ ในวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการถ่ายภาพสินค้าให้กับคุณผู้ชมได้เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะการถ่ายภาพสินค้าที่ดีนั้นจะกระตุ้นความต้องการซื้อของผู้บริโภคเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะการซื้อขายสินค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ผู้บริโภคก็จะรับข้อมูลข่าวสารจากการเสนอขายทางภาพถ่าย สินค้าเป็นอันดับแรกค่ะ และเปิดรับข้อมูลข่าวสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องต่อ ๆ ไปค่ะ ลักษณะของภาพถ่ายสินค้าที่เหมาะสมนะคะ จะต้องมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ รูปทรงทางกายภาพของสินค้าจะต้องมีความชัดเจน ดึงดูดน่าสนใจ และสมบูรณ์ในตนเองค่ะ อย่างที่2ค่ะ พื้นหลังหรือฉากหลังจะช่วยส่งเสริมให้รูปทรงทางกายภาพของสินค้า มีความโดดเด่น ไม่รก และไม่มีลวดลายค่ะ อย่างที่3ค่ะ แสงสว่างและทิศทางจะต้องมีความเหมาะสมค่ะ อย่างที่ 4 ภาพถ่ายมีมิติด้านกว้าง สูงและลึกไม่แบนราบค่ะ อย่างที่ 5 นะคะ ภาพถ่ายมีอัตราส่วนและขนาดไฟล์ที่เหมาะสม เหมาะกับการนำไปใช้บนสื่อต่างๆค่ะ อย่างที่ 6 ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือจะต้องตรงตามกลุ่มเป้าหมาย ตลาด หรือผู้บริโภคนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์สำหรับการถ่ายภาพสินค้าที่ช่างภาพจำเป็นจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการใช้อุปกรณ์ต่างๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กล้องถ่ายภาพ หรืออุปกรณ์บันทึกภาพ หรือท่านผู้ชมจะใช้สมาร์ทโฟนของตัวเองก็ได้ค่ะ 2. ขาตั้งกล้อง ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องถ่ายภาพนิ่ง หรือขาตั้งกล้องวิดีโอ 3. อุปกรณ์เสริมประกอบการถ่ายภาพสินค้า อย่างเช่น Copy Stand Studio Table และ Backdrop เป็นต้นค่ะ 4. ชุดไฟแฟลชหรือว่าชุดไฟต่อเนื่องก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์ประกอบฉากหรือว่า prop นั่นเองค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ทราบถึงอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการถ่ายภาพสินค้าไปแล้วนะคะลำดับต่อไปโบนัสจะมาแนะนำขั้นตอนง่ายๆสำหรับการถ่ายภาพสินค้าค่ะ อันดับแรกก็คือการศึกษาตัวสินค้า เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปทรง ลวดลาย และพื้นผิว และกำหนดมุมมองในการถ่ายภาพที่จะแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของสินค้าที่จะต้องนำมานำเสนอค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะ การกำหนดและจัดเตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายภาพ สมาร์ทโฟน ขาตั้งกล้อง อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์ประกอบฉาก และที่กล่าวมาในข้างต้นค่ะ ลำดับที่ 3 ค่ะ การกำหนดขนาดและคุณภาพของภาพถ่ายที่มีความเหมาะสมสำหรับการนำไปใช้บนสื่อสังคมออนไลน์นั่นเองค่ะ ในลำดับที่ 4 นี้นะคะ โบนัสจะนำท่านเข้าสู่การถ่ายภาพสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ค่ะ 1. จัดวางสินค้าและอุปกรณ์ประกอบฉากให้เหมาะสมและสัมพันธ์กัน 2. การควบคุมทิศทางแสงในการถ่ายภาพ ซึ่งประกอบไปด้วยไฟหลัก ไฟเสริม และไฟส่องฉาก 3. การเลือกฉากหลังโดยยึดหลักกลมกลืน Harmony หรือตัดกัน Contrast 4. การจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพเพื่อกำหนดศูนย์ความสนใจ หรือ Point of Interest เพื่อเน้นความสำคัญที่ช่างภาพต้องการ ด้วยการควบคุมรายละเอียด การควบคุมขนาดตัวสินค้าที่มีพื้นที่ในภาพมีตัวสินค้าปรากฏไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ค่ะ การวางตำแหน่งจุดด้วยกฎ 3 ส่วน คือการวางตำแหน่งที่ต้องการถ่ายภาพในจุดตัดทั้งหมด 4 จุดค่ะ ซึ่งเกิดจากการแบ่งพื้นที่การถ่ายภาพจากช่องมองภาพเป็น 3 ส่วน ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ซึ่งจุดตัดทั้ง 4 จุดจะเป็นจุดสนใจสำหรับการถ่ายภาพสินค้าค่ะ การจัดองค์ประกอบให้สมดุลในลักษณะของภาพที่ได้ ที่ให้ความรู้สึกทางด้านซ้ายและด้านขวาของภาพ มีน้ำหนักเท่ากัน ไม่รู้สึกเอียง ไม่ว่าจะเป็นการจัดองค์ประกอบแบบสมดุลปกติ หรือแบบสมดุลไม่ปกติค่ะ การกำหนดระดับของกล้องถ่ายภาพหรือมุมกล้อง ซึ่งประกอบไปด้วยมุมสูง มุมปกติ หรือมุมระดับสายตา และมุมต่ำ ตลอดจนการควบคุมความชัดด้วยการโฟกัส และการควบคุมช่วงความชัดเพื่อกำหนดระยะชัดภาพภายในภาพ โดยการปรับรูรับแสงของกล้อง ซึ่งรูรับแสงกว้างจะชัดตื้น รูรับแสงแคบจะชัดลึก โบนัสจะแนะนำเป็นรูรับแสงกว้างเพื่อที่จะได้ภาพชัดตื้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการถ่ายภาพสินค้า คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าภาพถ่ายสินค้าที่ดีควรจะเป็นอย่างไร 1. ค่ะ ภาพถ่ายสินค้าสามารถช่วยถ่ายทอดคุณลักษณะต่างๆของสินค้าได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และสมบูรณ์ ตรงตามเป้าหมายที่ต้องการ 2. ค่ะ ภาพถ่ายสินค้ามีขนาดและคุณภาพที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับการเผยแพร่ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ 3. ภาพถ่ายสินค้ามีความชัดที่แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติด้านรูปทรง ลวดลาย และพื้นผิวของสินค้าค่ะ 4. ภาพถ่ายสินค้ามีการเปิดรับแสงปกติ ไม่ควรสว่างกว่าปกติ หรือมืดกว่าปกติค่ะ 5. ภาพถ่ายสินค้ามีการจัดองค์ประกอบที่เหมาะสมและสัมพันธ์กัน 6. ภาพถ่ายสินค้ามีความสวยงาม ดึงดูด น่าสนใจ และเผยให้เห็นถึงความสำคัญของสินค้าที่จะนำเสนอและโน้มน้าวให้เกิดความตัดสินใจซื้อค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแนวทางการถ่ายภาพสินค้าที่โบนัสได้แนะนำไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาตัวสินค้า การจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการถ่ายภาพ การกำหนดภาพถ่ายที่ต้องการ รวมถึงขั้นตอนการถ่ายภาพ ตั้งแต่การเลือกอุปกรณ์ การจัดองค์ประกอบ และอื่น ๆ ตลอดจนลักษณะภาพถ่ายที่ดีดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นค่ะ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมสำหรับการถ่ายภาพสินค้าต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องขอขอบคุณทาง ETDA และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ